มันต้องมีคนผิดในเรื่องนี้ คือเขากลับชี้นำไปให้ว่าแบบต้องโยนไปให้คนคนหนึ่งซึ่งคนนั้นก็คือแซน เขาไม่รับทำคดีให้คนบนเรือ เราไม่ให้คุณทำคดีให้มากกว่าไหมคะ ก็สำหรับเขาเนี่ย ความถูกต้องคงเป็นเรื่องไร้สาระ คือมันไม่ใช่เรื่องเงินไงเขาก็เลยไม่เห็นว่ามีสาระ อันนี้ไม่แปลกใจหรอกค่ะ มีทนายแบบนี้ด้วยเหรอคะแล้วเรามีคลิปหลักฐานวันนั้นด้วยนะคะ
แล้วได้ถามแล้วก็
ในสิ่งที่เขาแนะนำมาก็เห็นแล้วว่าแบบคนทำดีได้ดีทำชั่วได้อะไร
ย้อนถามไปเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะ ค่ะ ก่อนหน้าหลังจากที่เกิดเรื่องพอจะถามเรื่อง ปรึกษา เชี่ยวชาญ
ฉันไม่ทราบก็คือว่าฉันก็ ได้ยินมาจากทางพี่ปอค่ะว่าแบบ มีนัดกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือรอเขา มาจน รอจน เลทมากอะค่ะ ก็เลย เป็นจำเลยสังคมไปในเวลานั้นนะคะ ก็คือ
ที่ไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเพราะว่ารอทนาย
อ๋อใช่ใช่ค่ะรอเขาบอกให้รอเขาก่อน
เพราะอะไรถึง ใครแนะนำ
ก็เขาแนะนำว่าให้รอเขาค่ะ ไปแล้วพอเสร็จปุ๊บพอมาถึง เขาก็ให้แนวทางกับพี่ปอไปว่าแบบ มันต้องมีคนผิดในเรื่องนี้ คือเขาไม่ได้แนะนำแนวทางไปตามข้อเท็จจริง ปอที่ผมเล่าให้เขาฟัง คือเขากลับชี้นำไปให้ว่าแบบต้องโยนไปให้คนคนนึงซึ่งคนนั้นก็คือแซน ใช่
ใช่ที่สุด
ใช่ที่แบบเห็นเป็นคนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ต้องถามเขาเลยค่ะ เพราะว่าแซนก็ไม่ได้ถาม พี่ปอมากในเรื่องนี้
แต่ในเรื่องของคดี ตอนนี้มันมีทนายคนดังต่อเต่าเนี่ย เรื่องต่างเขาเคยมาทำคดี ประเด็นอะไรกันแน่ที่เป็นข้อสังเกตยังไงบ้าง ก็จะมาจองคดี
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะคือที่แซนมาตองกฐินเนี่ยก็คือเพราะว่า ในณวันนั้นนะเขาให้โทษแซนไงคะ ใช่แล้วพอเสร็จปุ๊บพวกเราไม่ให้เขาทำคดี เขาลุกออกไปแล้วเขาก็เพิ่งจะปิดประตูห้องที่ร้านมาเรียวันนั้นนะคะ
เขาคือทนาย
เขาคือทนายคนดังมากในเวลาเนี้ยค่ะ
ต่อเต่า
ค่ะค่ะ วันนั้นแหละค่ะ
แล้วยังไงต่อ
แล้วพอเสร็จปุ๊บทีเนี้ยคือเขาออกไปแล้วเขาก็โพสต์ลงเฟซหรืออะไรของเขาส่วนตัวค่ะว่า เขาไม่รับทำคดีให้คนบนเรือ เราไม่ให้คุณทำคดีให้มากกว่าไหมคะ คือคุณเข้าใจอะไรผิดตรงไหนเหรอคะ
ตอนนั้นคุณแซนอยู่
ใช่ กันอยู่แถวๆนั้นแหละค่ะ แต่ฉันไม่ได้เข้าไปฟังใช่
จากตอนแรกเราได้เริ่มติดต่อเขาได้ยังไงอะคะ
ปอเขาติดต่อกับพี่ปอค่ะ
แล้วก็เรียกของพวกเราทั้งหมดมารวมตัวกันเพื่อจะคุยกับเขาอย่างนี้
น่าจะประมาณนั้นคือให้รอก่อนอย่าเพิ่งไปพบตำรวจ ให้รอเขาก่อนร้องแต่บ่ายหนึ่งบ่ายสองจนถึงแบบ จนถึงโดนด่ายับเลยว่าแบบทำไมไม่ไปแจ้งความอะไรนี่คือความจริงของวันนั้นที่ไปช้าค่ะเพราะเขาบอกให้รอ ก็เห็นได้ข่าวมาทีหลังว่าเขาก็ ไปปากช่องมาใช่ไหมคะ น่าจะสำคัญเพราะว่าเห็นเขาออกมาพูดว่าเรื่องนี้อะไรนะไร้สาระอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็สำหรับเขาเนี่ย ความถูกต้องคงเป็นเรื่องไร้สาระ คือมันไม่ใช่เรื่องเงินไงเขาก็เลยไม่เห็นว่ามีสาระอันนี้ไม่แปลกใจหรอกค่ะ ใช่ปากช่องน่าจะมีสาระกว่าสำหรับเขา <laughs> รู้สึกว่า รู้สึกว่า คือ แบบนี้ก็ได้เหรอคะคือ เป็นทนายควรที่จะต้องทำคดีไปตามหลักฐานข้อเท็จจริงที่ปรากฏเนาะไม่ใช่ว่าแบบ คุณมาฟังข้อเท็จจริงแล้วก็สุดท้าย เฮ้ยแบบนี้ง่ายกว่าจบง่ายกว่าแล้วก็อาจจะเคลียร์เรื่องได้อะไร เยอะกว่าสำหรับเขาหรือเปล่านี่ฉันไม่แน่ใจนะคะต้องลองถามเขาดูแต่ว่า มีทนายแบบนี้ด้วยเหรอคะ ใช
เขาที่ดูหรือว่าอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นหรือช่วงเหตุการณ์นั้น
่
มีความผิดปกติอะไรเกิดขึ้นกับพฤติกรรมที่เกิดขึ้นมากน้อยขนาดไหน
ก็พฤติกรรมที่ว่าพวกเราไม่ให้เขาทำคดีแต่ว่าเขาเดินออกไปเขาโพสต์เลยว่าเขาไม่รับทำคดีให้คนบนเรือ แล้วก็พยายามที่จะแบบไปทำคดีให้กับทุกคนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามคนบนเรือ ใช่คือเขา
ก็คือเอ๊ะหรือแบบผิด
ตอนนั้นเรามี
ไม่เอะอะค่ะคือชัดเจนเลยค่ะ
ปกติ
<laughs> อันนี้คือไม่เอะเลยค่ะแบบชัดเจนมากเลยค่ะว่าแบบเฮ้ยแบบทำไมมัน ได้ถึงขนาดนี้แต่ในวันนั้นกระแสสังคมก็แบบโจมตีมาที่พวกเราไงคะ ก็พูดอะไรไม่ได้มาก เรื่องตัวเลขเนี่ยน่าจะเป็น ส่วนของพี่ปอแต่ว่าทีนี้เนี่ย มันไม่ใช่สาระสำคัญในเรื่องของวันนั้นที่ไม่ให้เขาทำคดี สาระสำคัญก็คือว่าเขา ธงของเขาก็คือว่าต้องมีคนผิดหนึ่งคน ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อเท็จจริงก็ได้ประมาณนี้ หลักฐานเรามีคลิปเรามีค่ะ ในที่สุดก็ความยุติธรรมบนโลกนี้ก็มีอยู่จริงอะค่ะอย่างน้อยก็เห็นแล้วว่าแบบคนทำดีได้ดีทำชั่วได้อะไร ค่ะ ไม่ตกใจค่ะเพราะว่าคนเราทำอะไรก็ได้รับแบบนั้นนะคะ คือถ้าเกิดเขาทำดีเขาก็คงไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรกับ เขาถูกกล่าวหาอยู่ตอนนี้เหมือนตอนนั้นที่ฉันโดนกล่าวหาเนี่ยฉันก็ไม่เคยกลัวบอกตรงเพราะว่าฉันไม่ทำอะไร ใช่
ตอนนั้นทำไมถึงแบบไม่อยากให้ทำคดี
ใช่
แบบนั้น เราไป
ไม่ใช่ค่ะตอนนั้นที่ไม่ให้เขาทำคดีก็เพราะว่าสาเหตุเดียวเลยค่ะก็คือเขาไม่ทำไปตามหลักฐานข้อเท็จจริง
เช่นอะไรคะ
เช่นก็ทุกอย่างที่เล่าให้เขาฟังไปก็คือมันอยู่ในสำนวนหมดแล้วค่ะแต่ว่า เขากลับจะให้ โยนความผิดมาให้แซนเพื่อที่เรื่องนี้จะได้จบง่ายกว่า ไม่ใช่ค่ะบอกพี่ปอกับพี่เบิร์ด ว่าให้โยนความผิดมาให้แซน ที่อยู่ท้ายเรือส่วนจะให้โยนไปในเวไหนเนี่ยต้องลองคิดดูเอาดูกันดูว่าแบบ มันจะมีวิธีไหนที่จะโยนได้บ้างนี่คือสิ่งที่เขาแนะนำแล้วเรามีคลิปหลักฐานวันนั้นด้วยนะคะ
แล้วได้ถามไหม
ในสิ่งที่เขาแนะนำอะค่ะ
ได้ถามทำไมว่าเขาทำไมต้องแนะนำแบบ
มันต้องถามนะคะมันชัดเจนมากเลยนะคะ
แล้วตอนนั้นเราได้อยู่ในเหตุการณ์ไหมคะที่เขาในระหว่างที่เขาบอกคุณปอกับคุณเบิร์ต
พี่ปอพี่เบิร์ดมาเล่าให้ฟังค่ะว่าอ๋อไม่ให้เขาทำให้นะ
แล้วทำไมเขาถึงเลือกเราคะทำไมเขาถึงเลือกว่าคนผิดต้องเป็นเรา
คือมาบอกทีหลัง เพราะว่าซันอยู่ท้ายเรือไงคะ ซันอยู่คนสุดท้ายตรงนั้นใช่
แสดงว่าอยู่ใกล้ที่สุด
หลักฐานที่เขามาเสนอวิธีแนวทางของเขาอะค่ะณวันนั้นอย่าคิดว่าเขาอย่าคิดว่าพวกเราไม่มีคลิปหลักฐานเราก็มีค่ะ มีอยู่ในสำนวนหมดตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ ใช่ ส่งอะไรดีอะคะ ไม่ส่งกำลังใจแน่ๆค่ะก็คือ ขอให้เป็นไปตามกระบวนการแล้วก็ตามสิ่งที่เขาทำก็แล้วกันค่ะทำถ้าเกิดเขาทำถูกก็ไม่ต้องกลัวอะไร ใช่แต่ว่าส่วนใหญ่แต่เขาก็น่าจะกลัวอยู่อะค่ะเพราะว่าสิ่งที่เขาทำก็คงไม่ได้
อย่างที่ ผ่านมาคือเขาเคยมาแบบเรียกหรือว่ามีพฤติกรรมอะไรที่ทำให้แบบ มีความผิดปกติของอาชีพเขาบ้าง
ไม่ค่ะเขาไม่มาเรียกฉันหรอกค่ะเพราะฉันก็ไม่ได้มีอะไรให้เขาเรียกขนาดนั้น ถ้าไม่โกรธวันนี้ไม่มายืนตรงนี้แล้วค่ะ ใช่ใช่คือ
เก็บมานานเหมือนกันนะคะสำหรับเคสนี้
ใช่คืออยากจะชี้แจงให้ฟังว่าแบบ คนคนนี้เขาเป็นยังไงทนายคนนี้เขาแบบ เขา ทนาย จะช่วยเหลือประชาชนได้เนี่ยตัวเองต้องดีก่อนไหมถูกไหมคะอันนี้ก็ ฝากให้เขาไปคิดดูกันแล้วกันว่าเขาจะช่วยเหลืออะไรใครได้บ้าง ตอนนี้ช่วยตัวเองให้รอดก่อน
เหมือนพี่แซนอยากจะพูดอะไรมากกว่านี้ แต่ว่าเหมือนกับ
แต่ว่าก็หมิ่นเหม่กลัวไงคะก็ไม่อยากที่จะ
พูด
แบบเอ๊ะเดี๋ยวคดีเพิ่มอีกขึ้นมาอย่างเงี้ยลำบากพี่ตุ๋ยอีกไม่ได้
แบบไม่มีก็ได้ค่ะ แต่ตัวหลักฐานนี่คิดว่าจะแจ้งความกลับ โดนขนาดนั้นแล้ว คนยอมได้เหรอคะ
มันถ้าเกิดมัน ตอนณวันนั้นไม่ได้คิดแจ้งแต่วันนี้เดี๋ยวต้องปรึกษาพี่ตุ๋ยดูอีกทีถ้าเกิดสมมติว่า มันสามารถเข้าข้อกฎหมายอะไรได้ก็คงจะต้อง แจ้งอะค่ะ
ก็ถือเป็นเรื่องที่เรายอมไม่ได้
ให้โยนให้ฉันเป็นคนผิด อะคือถ้าเกิดสมมติว่าวันนั้นน่ะเพื่อนฉันน่ะตกลงตามที่เขาเสนออะ อ้าววันนี้ฉันก็คงไปอยู่ใน ใช่ไหมคะตัวคิดว่ามันเป็นการที่ว่า เขาเอาเรื่องที่ไม่จริง มาเล่าให้ประชาชนต้องมานั่งคอยติดตามใน สิ่งที่เขาแต่งขึ้นมา เพื่อกระแสสังคมจะได้เอ็นเอียงไปทางเขาเพื่อผลประโยชน์จะไปทางไหนนะคะเกิดเขาทำแบบนั้น แต่ที่แน่ๆคือมันไม่มีผลดีอะไรกับพวกเราเลย
อย่างตัวคลิปอะค่ะพี่แซนที่บอกว่ามีคลิปเสียงเนี่ยในลักษณะการพูดกันคือเป็นวันที่พยายามจะ
วันที่เขาแนะนำอะ วิธีที่เขาแนะนำอะว่า เขาแนะนำแบบเนี้ย ทนายแบบไหนแนะนำแบบนี้อะค่ะ
คือหลายคนก็มองว่าที่พี่แซนออกมาในวันนี้ค่ะมันกลายเป็นว่ามันเหมือนช่วงจังหวะมันช้าไปไหมหรืออะไรหรือว่ามีความรู้จักอะไรกับบอสพอลป่ะคะ
อ๋อไม่ค่ะ <laughs> ช่วงจังหวะเห็นว่าช่วงนี้เขา ก็ มีเรื่องเข้ามาเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นโอกาสที่จะทำให้เราแบบ มีคนฟัง สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรามากขึ้นเพราะในวันนั้นเนี่ยเราออกมาเล่ายังไงก็คงไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครเชื่อหรอกค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และแฟนเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top DARA กันด้วยนะคะ